มองกลางๆเลยนะลูก ขึ้นหน้าอีกขึ้นหน้าอีกสักครึ่งก้าว เงาไหมเงาไหมไม่เงาเนาะ
โอเค ขยับไปทางซ้ายมือของตัวเองนิดนึงโอเค โอเคพอแล้วลูก หนึ่งสอง กลางก่อนนะคะหนึ่งสอง เลยค่ะ
ไฟมันอยู่ระยะเดียวกันเกินไป
มันเป็นเงาไหม มันเป็นเงาไหมจ๊ะ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ไม่เป็นเนาะ
จริงเหรอท้องพี่เหรอท้องหนูอ๋อ
ติดไว้ที่อัน คือแค่ขยับเลย เฮ้ยน่ารัก ไม่ติดเลยขอโทษนะ
พี่ก็ขอทำไม
นึกว่าเตียงหัวเข้า
ตัวใช่ไหมล่ะ
ก็งี้เลยนะ โอเคขอบคุณค่ะ
มีใต้นี้ด้วยนะแต่ต้องดูอีกทีนึง แต่หนูลองดูนะ มีสีใหม่ๆนะมีสี ไวเลตใครร่วง
มันมีมาสี่สีไหมคะ
ใช่ ต้องเวลายืนต้องสลับกันนิดนึงค่ะเพราะไม่งั้นเงา
นู่นของ หนูจอยต้องลงโอเค
ว่าเอียงไปข้างหนึ่งก่อน
มันต้องเอียง
ต้องเอียง
ได้เรายืนจะได้แบบใส่
เก่งมาก
พี่อย่าถอยขอหนูเนาะ
ยอดละครึ่งชั่วโมงลูก
อันนี้ก็จะบังแสงฉันให้ได้
คือบอกว่าขอตัว
เบื้องหน้า
กล้องนี้ครับเป็นแม่ก็เข่าพังแล้ว
ยืนได้เลยยืนได้
ไม่งั้นน้องหันหน้าไปรับแสงฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวให้พี่เขา
ถูก
โอเค
ย้ายมาถ่ายเยอะไปลูก เยอะไปเยอะไปโอเค
จับราคาเข้าไปเลยไปเลย
เออ
อันนี้สวยไป
อาจารย์เก่งไหมอาจารย์หลบให้
ฉันก็ไป
ไม่บังแล้วค่ะถ้าหันทางนี้ไม่บัง
น้องหันให้มันเข้าว่างเปล่าเลย
เอ็นจอยโอเค
ไม่ได้เหรอ
ใช่พี่
ลองพื้นมันสีรุดดีล่ะ
แบ่งรองพื้น
ข้างนี้ครับ
ได้ไหมได้
ครับ มีไหมไม่เป็นเงา ได้ไหมจะเรียกให้ได้ยัง โอเคเรียกหน่อย
ทางนี้หน่อย
จอยจูนนะคะ
อันนี้ลงไหน
โอเคสวยมากลูก
ได้ของหลังได้แล้วลูกเสื้อฟ้า
ได้แล้วจะเอา
โอเค
เจอยัง
น่ารัก
ครบเลย
ของสาวกล้องนี้นะคะ น่ารักโอเค
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ ขอหัวใจกล้องนี้หน่อยค่ะ
ทิปมองกล้องทิปใช่ไหม
แล้วหนูคอยดูไวเลสเพราะเมื่อกี้พี่กดมาให้จับให้แล้ว
เอ็นจอยจูนค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะ
กล้องนี้รูปนึงนะคะไม่เอาละ
จูน enjoy this way
เอ็นจอยจูน
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเนี่ยอีกคนนึงแล้วเนี่ย
เขากำลังจะแก้เนาะแป๊บเดียวนะคะทุกคน
โอ้ I'm sorry โอ้
เรียบร้อยไหมจะถามว่าเรียบร้อยไหมทุกคนย้ายไปถ่ายอยู่หมดแล้วตามสบายลูกตามสบาย
เฮ้ยน่ารักค่ะ เสียงพี่ชีเหรอ
ได้ไหมคะ
ยิงสองชั้น
เต็มตัวเหรอ
เป็น
อัดวิดีโอเพลินเลยนะ พี่แมวอัดวิดีโอ
สำรวจไปเลทให้ครบกันนะแต่ละคน จะหม่ำแก้วอ่ะ
มันสิงมันลิงอะมันลิงกัน
สื่อมวลชนอยู่ทำไม โอเคพอไหมเดี๋ยวต้องพักผ่อนใช่ไหม ใช่ใช่บนจะเอา
เรียกให้นะ
โอเคเอามา
สองสาวขอกล้องนี้หนึ่งทีค่ะหนึ่งสอง
พี่จ่องทำไมไม่ออกครับพี่จ่อง
ไม่ได้เปิด
โอเคแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
อาจารย์อาจารย์เล่นกล้องหน่อยจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ พี่อยู่ดูกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาไปเกสรก่อน
เดี๋ยวไปน้องก็เลี้ยงเหรอลูก